ปลากระป๋องตรานกพิราบ ปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศพะนะ หัวก็เคยเห็นปลากระป๋องยี่ห้อนี้เด้อค่ะ ปกติเพิ่นก็สิเป็นพวกผักกาดดองเนาะ นี่ตัวใหญ่น้ำซอสเข้มข้นค่ะ ซื้อมาสองกระป๋องค่ะมื้อนี้ ก็สิเฮ็ดเป็นเมนูนี้จ้า อุ้ย เมนูง่ายๆ ใส่ลงไป <laughs> เมนูที่คุ้นเคย กะเบิ่งเด้อ <laughs> แล้วก็ปรุงเลยจ้า ชูรส ชูรสเจ้าเก่า ชูรสใส่ลงไป ขาดบ่ได้เด้นี่ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลานิดนึง วุ้นเส้น วุ้นเส้น ใส่ลงไปเลย เติมน้ำล้างกระป๋องนิดนึงจ้ะ คน คนให้เข้ากัน นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น เอา บ่ทันได้เรียบร้อย บ่แม่น จะลืมใส่ผักอีตู่ <laughs> เอาลงไปเลย เสร็จแล้ว เมนูง่ายๆ หน่อยอีสานอย่างเฮาต้องเคยกินจ้า มาจ้า พากินอาหารทะเลจ้า มื้อนี้ กินปลาจากทะเลน้ำลึกพุ้นเด้ ปลาซาร์ดีนจ้า ปลากระป๋องก็โตใหญ่ๆ เด้ ตัวบึ้มมากเลย ไม่กะโหลกกะลานะจ๊ะ ดูสิคะนี่ ตัวบักใหญ่เลย แล้วก็เขาเค็มไม่เยอะนะคะ ยี่ห้อนี้ไม่เค็มมากนะจ๊ะ นัวพอดีเลยจ้า นี่จ้า แกงเส้นใส่ปลากระป๋องพะนะ แกงแล้วก็ฟ้าวกินเลยเด้อจ้า อย่าถิ่มไว้โดนเด้อ เส้นเพิ่นสิอืดจ้า